คำอธิษฐานในการปล่อยสัตว์ ข้าพเจ้าขอปล่อยท่านทั้งหลายเหล่านี้ให้เป็นอิสระ ข้าพเจ้าให้ชีวิตแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าได้ให้ความเป็นอิสระแก่ท่านเหล่านี้ ข้าพเจ้าช่วยท่านทั้งหลายเหล่านี้ให้พ้นจากความทุกข์เดือดร้อน พ้นจากการถูกเขาประหาร ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำให้แก่ท่านในครั้งนี้ จงเป็นเครื่องอโหสิแก่กัน อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองต่อไป ขอท่านทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อข้าพเจ้าปล่อยท่านไปให้เป็นอิสระแล้ว จงไปบอกพวกของท่านที่ทนทุกข์ทรมานอยู่ ถึงส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำนี้ แล้วขออุทิศบุญกุศลทั้งหมดที่ทำไปแล้วให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้พ้นจากความทุกข์เดือดร้อนทั้งปวง และจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ หมายเหตุ ควรปล่อยสัตว์ลงในที่ที่สัตว์นั้นๆ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่น ปลาให้ปล่อยในแม่น้ำลำคลอง ส่วนเต่าไม่สามารถอยู่ในที่ที่น้ำไหล หรือมีคลื่นแรงเป็นต้น คาถาปล่อยสัตว์ Gaccheva kho tvaṃ taramā na rūpo mātaṃ amitā puna agahesuṃ dukkho hi ruddho hi pumā samāgamo assanaṃ bhojaputtānaṃ gaccha. วงเล็บนะคะ เวลาซื้อสัตว์ปล่อยไม่ควรต่อราคานะคะ